สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลานะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสกลคนทำมาหากินนะครับผม โอเคมาวันนี้ก็เปียกก็ มีโอกาสนะครับมาเฉลยให้น้าๆนะครับ สำหรับน้าๆมือใหม่นะครับ น้าๆท่านไหนที่ชำนาญแล้วก็ผ่านได้นะครับผม วันนี้น้าเปียกมาตอบโจทย์น้าๆท่านที่คอมเมนต์มานะครับผมว่า สายหน้าตกปลาจีนนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผม เขาทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็มาเฉลยนะให้น้าๆดูก่อนนะครับว่า สายหน้าตกปลาจีนเป็นยังไงนะครับ สำหรับทุ่นลอยนะครับสายหน้าตกปลาจีนทุ่นลอยนะครับนะย้ำนะครับทุ่นลอยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผม ก่อนจะไปดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยสกลคนทำมาหากินนะครับให้น้าเปียกนะครับผม ได้มีกำลังใจทำช่องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวน้าเปียกให้ดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างครับผม ก็ต้องขออภัยเสียงด้วยนะครับทั้งฝนนะครับนะสังเกตนะครับ บรรยากาศดีเลยนะครับวันนี้ ทำคลิปด้วยฝนตกด้วยนะครับ โอเคมาดูอุปกรณ์กันครับผม อุปกรณ์อันแรกนะครับผม จะเป็นตะกร้อนะครับนะ ตะกร้ออันนี้จะเป็นตะกร้อ3ทางนะครับ ตะกร้อ3ทางอันนี้น้าเปียกผูกไว้แล้วนะครับน้าเปียกใส่ สายเป็นชินุเบอร์6นะครับ ใส่4ดวงนะครับทั้งหมดอันนี้ตะกร้อ3ทางนะครับ ตะกร้อปลาจีนมันจะมี4ทางด้วยนะครับ เดี๋ยวน้าเปียกให้ดูอีกอันนี้จะเป็น4ทางนะครับผม4ทางก็ราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับราคาไม่แพงนะครับผมก็พอ ซื้อได้นะครับ ราคาก็ประมาณ30 40นะครับประมาณ30 ถึง 50 บาทนะครับผม ก็ไม่แพงนะครับผม โอเคอุปกรณ์ชิ้นแรกไปแล้วนะครับสำหรับ ตะกร้อตกปลาจีนนะครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็น ทุ่นนะครับนะ ทุ่นลอยนะครับ ทุ่นนี้ก็น่าจะประมาณ15 เซนนะครับ10 ถึง 15 เซนนะครับความยาว ก็มีตามร้านขายอุปกรณ์ทั่วไปนะครับผม ตูดมันก็จะประมาณนี้นะครับน้าเปียกมาแปลงเอานะครับตัวนี้น้าเปียกเอามาใส่ ตัว ปัด ปั่นหูนะครับ ว่าถ้ามากับมันรูมันจะใหญ่นะครับเหมือนหน้าฝั่งนี้นะครับรูมันจะใหญ่นะครับ ทำไมน้าเปียกถึงใส่นะครับ ทำไมน้าเปียกถึงมาแปลงใส่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวน้าเปียกจะบอกอีกทีนึงนะครับผม ไปแล้วนะครับอันที่สองนะครับผม แล้วก็อันที่3นะครับผม ก็จะเป็นตะกั่วนะครับผม ตะกั่วนี้นะครับผม เขาเรียกตะกั่วโอ่งนะครับนะ ตะกั่วโอ่งนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนดีกว่านะเพราะว่าเสียงมันรบกวนนะครับ โอเคครับเมื่อกี้เสียงมันรบกวนนะครับนะต้องขออภัยนะครับผม เมื่อกี้ไปชิ้นที่3แล้วนะครับตะกั่วนะครับเป็นตะกั่วโอ่งนะครับผม สำหรับ stopper นะครับนะจะมี stopper ด้วยนะครับ stopper ใครจะใช้แบบ สำเร็จก็ได้นะครับซื้อตามร้านอุปกรณ์ก็ได้นะครับ แต่วันนี้นะเปียก จะใช้เป็นการผูกเอานะครับผม ง่ายๆนะครับประหยัดงบประมาณนะครับนะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวนะเปียกประกอบให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ปลายคันนะครับนะ อันแรกที่เราจะใส่นะครับผม ชิ้นแรกที่เราจะใส่ปลายสายนะครับนะ จะเป็นตะกั่วโอ่งนะครับ ตะกั่วโอ่งอันแรกนะครับใส่เข้าไป นะครับผม อันที่สองนะครับผม เป็นทุ่นนะครับผม ทุ่นใส่ฝั่งนี้นะครับนะ เอาแหลมไว้ ข้างล่างนะครับ ใส่ไปเลยครับผม โอ้ย้ำนะครับอันนี้คลิปนี้ทำสำหรับนาๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับวิธีการ ตีทุ่นปลาจีนเป็นยังไงนะครับนะ เปียกก็โอเคมีโอกาสก็มาบอกกันนะครับผมมาแชร์ให้กันดูนะครับ โอเคก็จะเป็นลูกปัดเล็กนะครับผม อันนี้จะกันกระแทกนะครับระหว่าง ตัวทุ่นกับตัวตะกร้อนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับนั่นนะ เปียกแนะนำนะครับไม่ต้องใส่กิ๊บนะครับผม เพราะว่าเวลาตีไป ปัญหาของมันคือมันสายมันจะพันกิ๊บนะครับ หรือว่าลูกหมุนนะครับมันจะพันนะครับนั่นนะ คือไม่ใส่นะครับน้าเปียกก็ไม่ใส่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอุปสรรคเลยนะครับบางทีตีไปก็เกาะอยู่ข้างบนนะครับ เหยื่อไม่ลงน้ำนะครับเหยื่อไม่ลงไปข้างล่างนะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็น ตะกร้อนะครับตะกร้อสำหรับปลาจีนนะครับผม หรือว่านาๆท่านไหนที่ สะดวกนะครับเป็นตะกร้อที่มีตะกั่วนะครับตะกั่วข้างในนะครับ ที่เขาทำสำเร็จมาก็ แนะนำนะครับให้ใช้แบบนั้นก็ได้นะครับผม แต่สำหรับน้าเปียกก็จะห้อยตัวนี้อีกทีนึงนะครับตะกั่วเล็กนะครับผม อันนี้ก็น่าจะประมาณ ไม่แน่ใจนะเปียกไม่แน่ใจตัวเล็กนะครับน่าจะประมาณ5 กรัม เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ตะกร้อเราไม่ให้ทุ่นเรานอนนะครับ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับจะได้ดูง่ายๆถ้าเกิดว่าเหยื่อหมด ทุ่นมันจะนอนนะครับนะทุ่นมันจะไม่ตั้งนะครับโอเคอันนี้นะเปียกก็จะไม่ใส่นะครับ สำหรับวิธีการมัดก็ น่าจะไม่ต้องบอกหรอกนะครับผมเพราะว่านะที่ตกปลาก็น่าจะรู้วิธีการมัดแล้วนะครับ ถนัดใครถนัดมันนะครับนะ นี่นะครับ น้าเปียกจะมัดใส่ ลูกหมุนที่ติดมากับตะกร้อนะครับ โอเคมาดูปลายสายว่าเป็นยังไงนะครับ หน้าที่มันก็จะต่างกันนะครับ มีแค่นี้นะครับผม สำหรับทุ่นปลาจีนนะครับ เดี๋ยวน้าเปียกจะใส่ stopper ข้างบนอีกทีนึงนะครับ น้าเปียกจะมัดเอานะครับง่ายๆนะครับก็มีแค่นี้นะครับ สายหน้ามัน โอเคเดี๋ยวน้าเปียกใส่ stopper ครับ stopper น้าเปียกมัดเอานะครับน้าเปียกจะไม่ใช้เป็นแบบสำเร็จนะครับ น้าเปียกก็จะพาบแบบนี้เลยนะครับ ออกมาสายหนึ่งนะครับเส้นหนึ่งนะครับ เส้นที่เราตัดออกนะครับผม แล้วก็มาพับ เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็มาทาบกับสาย หลักของเรานะครับนะ ก็รูดมาตัวนี้ก็พันนะครับ สายปลายสายที่เล็กๆนี่ก็พันนะก็ต้องขออภัยนะครับเอ็นมัน นี่นะครับก็พันนะครับผม วิธีทำ stopper แบบง่ายๆนะครับนะ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ พันสัก 5-6 รอบนะครับ โอเคนี้นะเปียกพันประมาณ6 รอบนะครับ พันปุ๊บมันจะมีที่เราบีบไว้นะครับปลายสายที่เป็นห่วงนะครับ นี่นะครับ ขออภัยนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับนี่นะครับจะเป็นห่วงนะครับนั่นนะ แล้วก็ปลายสายที่พันนี่ก็มาสอดเข้าห่วงนะครับ เราก็ดึงนะครับนั่นนะ เนี่ยนะครับดึง ก็จะรูดเข้านะครับ มันไม่โฟกัสนะครับ ดึงนี่แหละครับมันจะรูดเข้านะครับผม ก็ง่ายๆครับแค่นี้นะครับ stopper ที่น้าเปียกใช้นะครับ เดี๋ยวน้าเปียกจะตัดออกนะครับผม ก็มาดูหน้าตา stopper ของน้าเปียกนะครับ ประมาณนี้นะครับแค่นี้ครับผม stopper ทำหน้าที่อะไรนะครับนะ stopper จะเป็นตัว รั้งนะครับไม่ให้ตะกร้อเราลงลึกนะครับคือสามารถปรับระดับได้นะครับนะ อยู่ที่ว่าสถานการณ์นะครับแดดแรงหรือว่า ฝนฟ้าครึ้มนะครับผม ปลาจีนมันจะกินเป็นระดับไปนะครับก็ปรับลงไปเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้นะเปียกเอามาไว้ให้ใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับผม หน้าที่ของ stopper นะครับ ตัว เวลาที่เราตีไปนะครับตะกั่วโอ่งมันจะลงน้ำนะครับ เนี่ยนะครับสังเกตนะครับมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ตะกั่วโอ่งจะลงไปน้ำแบบนี้นะครับผม แล้วก็ทุ่นจะตั้งนะครับ ทุ่นจะตั้งแบบนี้นะครับผม มันจะทำงานแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ตัวตะกั่วโอ่งก็จะเป็นเหมือนสมอนะครับนะ ตะกั่วโอ่งจะทำหน้าที่เหมือนสมอนะครับ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ทุ่นเราไปกับลมนะครับ แบบนี้นะครับ เผื่อลมแรงทุ่นเราก็จะไปนะครับ ถ้าเราไม่มีตะกั่วโอ่งรั้งไว้หรือว่าเป็นสมอแหละนะครับผม สมอดึงไว้ มันก็จะไปกับลมนะครับผมทุ่นเราก็จะลอยลอยลอยไปเรื่อยนะครับแต่แบบนี้ก็คือเป็นสมอยึดนะครับผมสมอยึดทุ่นนะครับ ไม่ให้ลอยไปตามลมนะครับผม ส่วน stopper ก็จะบังคับให้ ทุ่นนะครับแบบนี้นะครับผม ไม่ให้ทุ่น ขึ้นลงเกินระดับที่เราตั้งไว้นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือ ตั้งระดับความลึกของตะกร้อนะครับว่าเราจะให้ลงไปลึกแค่ไหนนะครับผม ถ้าเราอยากให้ลงไปลึกเมตร2 เมตรเราก็ลูดออกนะครับผมรูด stopper ออกไปนะครับผม ให้ความยาวของตะกร้อนี่ห่างจาก ทุ่นนะครับตะกร้อห่างจากทุ่น แล้วแต่เราจะชอบนะครับหรือว่าตามสถานการณ์นะครับนะปลากินลึกกินตื้นนะครับผม แล้วก็ปรับลงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับเหมือนตัวนี้นะครับก็ปรับได้นะครับผมเนี่ยนะครับ นะเปียกก็ผูกอย่างนี้ก็ปรับแล้วรูดก็รูดออกไปเลยนะครับผมมันก็จะยาวยาวลงไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ ก็ปรับหาจุดที่ปลากินนะครับนะ ช่วงที่แดดแรงๆก็ปรับลงไปหน่อยนะครับประมาณสัก2 เมตรนะครับ2 เมตร3 เมตรนะครับผม ส่วนมากปลาจีนจะอยู่น้ำลึกนะครับนะ ก็มีแค่นี้นะครับผมก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับสายหน้าตกปลาจีนนะครับนะท่านไหนที่ถามเข้ามานะครับน้าเปียกเฉลยให้แล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้าเปียกนะครับน้าเปียกไม่ได้กักนะครับผมน้าเปียกบอกหมดนะครับผม เพื่อนๆนักตกปลาของเรานะครับมีแค่นี้นะครับ มี stopper นี่นะครับ stopper แล้วก็ตะกั่วโอ่ง นี่นะครับตะกั่วโอ่ง แล้วก็ทุ่นนะครับ แล้วก็ใส่ลูกปัดหน่อยนึงนะครับกันกระแทกนะครับผม แล้วก็จะมีตะกร้อสำเร็จของปลาจีนนะครับผม ก็แค่นี้นะครับเวลาปั้นก็ปั้นเหยื่อใส่นี่แล้วก็เอาเบ็ดดวงเบ็ดต้องเหน็บเข้าไปเลยนะครับผม ดวงเบ็ดไม่ต้องเสียบเม็ดโฟมนะครับนะ น้าเปียกลืมบอก สมมติว่าเราปั้นเหยื่อนะครับ นี่นะครับตะกร้อเราปั้นเหยื่อเหมือนเราปั้นตีหน้าดินปกตินะครับ ปั้นหุ้มตะกร้อไว้นะครับผม เวลาปักเบ็ดนะครับผม ปักดวงเบ็ดให้หันดวงเบ็ดออกนะครับนะปักลงไปอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับปักเข้าไปตรง ขนมปังของเรานะครับเหยื่อของเรานะครับ ปักให้หันดวง ปากปลายเบ็ดออกอย่างนี้นะครับผม ทั้ง3ดวง4ดวงนะครับผมถ้ามี4ดวงก็ใส่4ดวงไปเลยนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม สำหรับ นะท่านไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามช่องเขยสกลคนทำมาหากินนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็รอชมกันว่าน้าเปียกจะไปลงบ่อไหนนะครับผมคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและ สวัสดีครับ